เออเอาจำบ่จำก็สุดทำนั่นแหละ อ่าเอาลงไปใช่ว่ามันยังบ่จำแล้วก็เอาชำนั้นตัวนี้มัดจะต่อไว้ นี่ หรือว่าแค่
พอเนาะนี่เนาะ
นี่นี่เออนี่นี่เออมัดใส่บนใดก็ได้ให้มันแข็งแห้ง ป้าแต่ขนาดนั้นสิบห้าเมตรเลยสายดำนะเอาลงไปนี่กูไม่ง่ายเลย เออดึงดึงสายยางกับสายนี่ให้มันตึงๆทำกัน
หนักเลย
เออนักเลยน้ำได้ป่ะนี่ กะกะเอามันบ่ทบแล้วจะทบแล้วปลอดนิ้วได้เนี่ยเออหนึ่งสองสาม
ฟังฟังสาวตะดมมึง
เฮ้ย
บ่น้ำน้ำสิจวดใส่ดังเด้
อ่าโอ้
นี่
โอ้โอ้ยผู้
โอ้หมักคงไปได้กินรสแท้บัด
ผู้ ผู้ ผู้
ไปได้กินรสมีน้ำพดบัดนี่
ผู้ ป๊าด
ลองลองแบบจุดจ้านนี่รอเนาะ
จะหน่อย จะหน่อยก่อยสิล้างหนเฮือนมันได้จักหน่อย
อ่ะโอเคพี่น้องกันเนาะ
ลองสิกกม่วงให้ก็ได้
มาต่ออีกคลิปเนาะพี่น้องถือว่า เอาใด ปุ่มลงน้ำ เป็นที่เรียบร้อยบาทนี้ลองเบิ่ง ป๊าดเนาะเพิ่นได้ใดไหมรถ
โดย
สิพากันหดต้นมะม่วงหดผักหดหญ้าแล้วบ่
โดยอ่ะอยากลองเบิ่งนะ
โพดโพอยากลองเนาะโดยสบายีดี
โดยสบายด แบบได้ได้ไม้แล้วก็อยากลองเบิ่งนะโดย
บ่ ว้ายยิ้มบ่ฮุบแล้วสบายนี่
เสียบบ่บัดนี้เอาเอาลองลองฉัน
เนาะ เอาชาวต้าใช้ใช้เกือบเลยบ่
ทำกัน
ใส่เลย
บ่
ยันให้รัวบ่
โอ้เนาะไฟหัวสัตว์ขึ้นมา
เนาะ
บ่แห้งแล้ว นับกูเด้อแต่นุ่มเด้อ พร้อมเลยบ่ เออหนึ่งสองสาม
ฟังฟังสาวตะฟังฟังสายน้ำขึ้นฟังเสียงน้ำขึ้นยินอยู่
เฮ้ย
บ่ขึ้น
มันบ่ได้ยินเด้มันอยู่ลุ่มพู
เฮ้ยอะ นี่มาเลยนี่
เด้เด้กำลังมา
เด้มาแล้วฟัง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 
ห้าสิบเมตรพูเนาะ
เด้กินตรวจมาเลย
เออ
ดมมึง
บ่น้ำน้ำสิจวดใส่ดังเด้
นี
อ่าโอ้
่
เรียบร้อยเอ้ยเนาะ
วันนี้
มันก็ออกแห้งอยู่นี่นี่
ปาทุเนาะมัน ช้ำเจ้าและเนี่ยเจ้าบ่เอาสายยาวก็แห้ง เพราะน้ำเพราะแห้ง
บ่วันนี้น้ำขึ้นแต่บัดนี้บ่นี่บัดไหนบัดนี้
เพราะแห้งดันน้ำมันน่ะเพิ่นบอกนะมีแต่สามสิบห้าเมตรเองได้ชาวตะ
ไหลน้ำ
โดยอ่ะ
เพิ่นบ่ให้บี้นั้น
ห้ามบีบสายมันเด้อ
แบบ แม่น
โดย
เพราะว่าถ้าว่าตามอายุการใช้งานมันลีนะเพิ่นแนะนำให้แต่สามสิบห้าเมตร
เรียบร้อยคืนครับไป
เออ
น้องโก้ไปเนาะมีแต่ว่ามันเลิกจัดแจงเด้อตะนุ่มเด้อ
ปาโทเนาะ อ่า
พดต้นนี่ก่อนกระเทินล่ะ
โอ้ยเนาะปวดคักปานหยังพี่น้องเอ้ยห่าวดองๆพู อืม หวดอ่าทางหวดทิ้งไงเด้อบาดนี้เด้อ มาพร้อมบุควัน
โดย
คืออยากมีกินหมิ่นเนาะ
โอ
แม่นไอ้แม่น้
ต้องต้องมันแต่ว่าจะเป็นดำวื้อดึงขึ้นมาก็ได้
เหม็นเลยเนาะ
อืม
กินคือไข่เน่าเนาะเอาแล้วเราตาเนี่ยก็เนาะ
เนาะ ต่อได้ได้ไม่รถหวดไล่กันอยู่นี่เนาะ
มอดมอด
สร้างเป็น
รอดรอลองเปิดไว้เบิ่งดู มันได้เห็นไหม
เออเปิดเปิดไว้ก่อน
อย่าพาวใช่อย่าพาว
หากับพูดกับพี่จะหาได้บ่พูดหนึ่ง
เนาะลองมึงดู
อ่ะเอากระพุ้ยใส่กระพุ้ยใหญ่
ลองดู ลองใส่พุ้ยมึงดูได้บ่พุ้ยหนึ่ง
เออเออสาวต้าไปเอาลูกอ่าเอาไม้ให้ตะนุ่มแน่
เออสิล่างสิล่างรถ
พูด <laughs> เฮ้ยคักไว้เอ้า
ได้ไหนล่างรถ
เออ
โอ้ยยังจะขี่อยู่ข้างล่างอยู่
โอ้ย
ฮะ
ฝุ่นเนาะ
เออลากแล้วนะตะนุ่มเว้ย
ไม้ไม้เราเปียกด้วย
เออ
อ่า
ไปไป
ไม่ตะดองแก้วบ่ตายง่ายดอก
เออโมเมนต์อันลูกเคยเขาตกล้อแล้วหรอพ่อ
จุ่มน้ำก็ได้ ถึงว่า
เนาะวือ
แห้งอยู่เนาะน้ำ
อ้าโธ่เนาะคักแล้วคักแล้วอันนี้พี่น้องเลย
บ้าอยู่ อืม โอ้ยเนาะบ่ได้ถอยรถอ่า
หนังก้อนค่ะ อายเขา
มาให้ตะนุ่มล่างก่อนใช่
เฮ้ยเฮ้ย
สู้เนาะ
เพิ่นบอกว่าจะมีขายมันสิรุดนั่นลืมแล้วบ่เฮ็ดมัน
แต่ว่า
แปดชิปแปดชิปเลย
นี่รถก็
แต่ว่าเห็นแล้วแหละอ่ามันรุดกับมัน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 บ่ยากปานใดดอกใดเนี่ย
เยี่ยมๆกันนี่แหละ
แบบมีแต่ดึงคะแนนบัดยามดึงกะดึงเชือกเป็นแห้งเด้อขึ้นมาน่ะ
อย่าไปดึงสายไฟเนาะ
แม่นดึงสายไฟเลยยามมันรุดเนาะพี่น้องเนาะ
ยังเหม็นอยู่
แห้งบ่
บ่แห้งเลย
อย่าฉีดใส่ข่อยเด้ กินแบบไร
กินชิงชุ่ง
คือไข่เน่าวะ
กินสีชุ่มดิเอาพี่น้องเนาะจังใดกะ
คือไข่เน่า
โอ้ยมินตด
ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด
รถ้ก็ไปล่างหึงแล้วก็มันนี่ล่างก่อน
อพี่น้องเด้อ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องเนาะบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมีน้ำมันน้ำมันยากไม่ได้ล่างมัน
มื้อนี้ก็อาจจะค่ำๆแน่เนาะเพราะว่า อ่า ต่อใดเนาะหรือว่า ลงใด ให้ทาง
จะเปิดแทบเป็นเหือนของข่อยบ่
ฮะ
ของข่อยแบบนัว
บ่เนาะได้โยมก่อนนะสาวต้าบ่นุ่มพี่น้องเอ้ย
เด้มันอันเฮืองกับนี่มันอยู่เด็กต้อง
โอ้เพราะว่าอยากให้ทางพ่อกับแม่เพิ่นเห็นพี่น้องเนาะ
ช่วยกันดีได้พี่น้อง
อ่า เออเอาได้เบิ่งเพราะว่า
ได้ใช้กระพุ้ยไว้ก่อน
สิได้สามมันว่าทางดำคือเฮือนอัน น้องมูบ่ซะเฮือนน้องมู
นี่ใช้ทางไปไปเอาน้ำกินน้ำกินตัวนะฮะ
อืม
นี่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 
อืม
หักเด้อ เนาะ
ใช้ทางใหญ่นี่ก่อน
ล้างรถล้างล่างพร้อมเนาะ
เนาะ
ล่างแล้วเนาะ
เบิ่งเด้อคันว่ามันหยุดไหลมันเรียบร้อยเนาะบ่ตะ
ข้อยก็
โจ
อืมก็โดนเติบอยู่เพราะว่าชาวใดมันฮ้อนหมดแล้วเพิ่น
นี่ก็ได้แล้ว
เออบัดมันนักกันแล้ว เออโอ้ยเนาะก็มวยกันแท้เมือน
เด้อตัดคอยที่คอยให้เจ้านั่นก็ตัวคอยตั้งให้บ่นุ่มเด้อ อ่า
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเฮ็ดสุกเซินนะพี่น้องเนาะ
ยังบ่ได้คักดอกเฮ็ด
เออแต่ว่าบ่แล้วเชือกตัวใดมันสิแน่นสินากะ มัดเพิ่มเลยนี่นะเพราะว่าแต่นี่นะมัดทำนี่แล้วตัวนี้นะได้แล้วมีแต่นี่ ตัวนี้เป็นแห้งนะนี่ตัวเสือกใหญ่ๆเฮานี่ตัวเสือกนี่เป็นแห้งตัวนี้นี่ครึ่งไว้ชื่อเนาะบ่ให้สายมันทบ อันนี้นะสายสายไฟนี่ก็ได้แล้วเนาะ
นำเราได้เนาะ มีแต่ว่าคุณแหละเนาะออต้าเนาะอันนี้ก็บ่าวนุ่มนี่
อ่า เออไม่ฮะนะ
โอ้ย ยังเฮ้ย
ได้บนก็ได้สิเต็มบ่คู
มันลั่น
บอกคือเรียกว่าดังสังกะสีบาดสายไฟนะ
เนาะ
โอ้ย
เออมันเจ้ามันเจ้าต้องกันบ่
สักงับเขาได้
ต้องดึงชายไปจัก
บ่แล
เออมันโยกแยก้เด้
ว
เอ่อ
เอาเจ้า
มันโยกแยกแล้วมันก็
บ่ยันเจ้าดึงชายเอ็นเชือกกันได้แต่มันขวยได้มันอันเดียวกันเนาะ
เอ้ยบ่ดอก
เออ
อ่า อ่า
บ่ได้จู้ดอก
คืออันนี้ก็เอากระสอบเนาะเอากระสอบหรือเอาพลอกพลายก็ได้มามัดคุมปากกันไว้ยัน เด็กน้อยปอนไหมหรือว่ายันนู่นนี่นั่นตกลงนะยันเปื้อนเปื้อน
กันไว้
เออ อ่า เบิ้งแล้วก็เบิ้งพยายามให้สายมันทบแห้งแหละมันน่ะได้อยู่ดอกยันสายมันทบมันอย่างแห้ง อ่า
คักเนาะบ่ตาเนาะ
อ่าแม่น แต่ว่าเออถ้ามันรุดมันยังเนาะถ้าบุ โอ้ยน่ะง่ายง่ายอยู่ดอก
อุ้ยเราเฮ็ดเป็นกันแหละตานุ่มนะ
เพราะว่าก็เฮ็ดน้ำกันอยู่เด้เห็นอยู่มันเป็นอะไรแบบใดสินะ
เออบางเทื่อก็สิได้อยู่สิเป็น
เออทำบ่ทำบ่ได้ก็ฮัลโหลปูข้าวก็สิ
นั่นอยู่
แก้ไขให้อยู่ดอกเนาะ
บ่แบบไว้ล่างเลยบ่
ไหน
น้ำคุณผู้ตัวเลย เนาะ
กับมันกับมันยังใหม่เด้
บ่น้ำมันนี่เลยเราเราไว้ตั้ง
เพราะว่าเราต้องน้ำมันนี่นะ
เออเฮาเฮาต้องแต่ว่าเจ้าอยากล้างก็ล้างเจ้าอยากเคาะถิ่มก่อนก็ได้
บ่ใส่เลยก็ได้
เบิ่งดู
คุยล้างแล้ว
เออ กับน้ำเฮาต้องมันเด้
มันน้ำเป็นน้ำๆนี่
แห้งอยู่พี่น้องเนาะ
เบิ่งหาเบิ่งหา เนาะ
ลองลองลองฉีดเบิ่งในยาไก่บ่
โอ้โอ้ยผู้
โอ้หมาคงก็ได้กินรสแท้บัด
ผู้ ผู้ ผู้
ก็ได้กินรสมีน้ำพดแล้วบัดนี้
ผู้ ป๊าด
โอ้โอ้ ลองลองแบบจุดจ้านนี่รอเนาะ
จักหน่อย จักหน่อยข้อยสิล้างฮอดเรือนพู้นแหล้วจักหน่อย
เออ
เออเห็นว่าได
โอ้โอ้
คัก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 
เอาเนาะได้ละแห้งคักละ
โอเคแหละ อึ๊บ เบิ่งตัดสายน่ะมาไว้ก่อนบัด
อ่าแบตก็สิเบิดพอแบตพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ตัดสาย
มาหยังระบาดกระดอไผหุดเข่าเลยฮะ <laughs> เฮ้อเพิ่นเออว่าซั่น
ดึงสายแป๊บตัดไว้ก่อน
ไปไปเดี๋ยวเนาะไปนั่งรถผ่าน
ฮะ
สายแป๊บ
เออเอาเก็บอ่าสายฟืนสายไฟอิหยังไว้บาดนี้
ขอบใจขอบใจ
โดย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  เพราะว่าทางพ่อกับแม่เพิ่นก็ อ่ากำชับอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้มันแล้วเฮ็ดให้เล่าในเด้อว่าซั่น ว่าถ้าสิหาผู้นั้นผู้นี้มาเอาลงให้ก็ยันเพิ่นคิดค่ามือค่าหยังเพิ่นนั่นแหละเนาะ
เออเพิ่นก็คิดเลย
แต่ว่าชาวใดคือเฮือนน้องมูน่ะบ่ต้าบ่เคยเฮ็ดไปซั่นนะแต่
แบบใดก็บ่เคยข้อย
เออจำแบบนี้น่ะมันมันค่อนข้างที่ว่าบ่ได้สลับซับซ้อนอหยังนะ มันยากตรงที่ว่าเฮาซื้ออุปกรณ์บ่ครบไปซื่อ
มันง่ายอยู่มัน
เอ้าถ้าอันเฮาซื้อหัวเกลียวมันเดี๋ยวน้อยซบเข้าอันกับสายใดแล้วนะ หัวจวดแล้วแหละเน่งบ่ยากแหละ มีแต่ว่าถ้ามันหลุด จังซื้อมาใช้ถ้ามันบ่หลุดก็ถือว่าเอ้าโอเคถือว่ามันก็ใช้งานได้ แล้วก็ทางห้านเพิ่นก็รับประกันเนาะ
บ่เนาะเพิ่นจนยังเหลือน้อยเดียว
รับประกัน ตรงที่ว่าซื้อมาแล้วปุ่มลงไปเนาะน้ำบ่ขึ้นไฟบ่เข้าแล้วเปลี่ยนใหม่ได้ ถ้าว่า สามสี่ มื้อไปแล้วเออเพิ่นก็บ่รับประกันได้บัดนี้ ในกรณีมาแล้วเออปุ่มลงไปโอ้
ก็ได้ว่ารับ ก็ได้ว่ารับประกันเป็นเดือนเป็นหยังบ่แม่นเนาะ
บ่บ่บ่เนาะอ่าเพราะว่า อ่าจังใดมันไฟฟ้านะไฟฟ้ามันช็อตมันอย่างง่ายเนาะอ่าเพิ่นก็รับประกันแต่ว่าเออมาแล้วปุ่มลงไปน้ำมันบ่ขึ้นบ่หยังนู่นนี่นั่นใช่
พอแล้วเนาะ
ได้เบิ่งดูอ่ะ
บ่ได้จังใช้ไม้ก็ได้
อ่าพี่น้องเนาะอ่าแบตก็สิเบิดพอแบต
มัน บ่อยากเห็นหุ่งบ่ได้
เนาะมืดเลย
เออบ่แล้วจังใช้ไม้
โอ้ผู้
มันขุ่น
อ่าอ้าอยู่ผู้
มันยังบ่ น้ำมันยังบ่นอน
เฮาต้องเด้เฮาต้องเฮาถอด
เอาเฮาดึงมั่งมันดิ
มันเป็นอันนี้แหละ
ถอนแหน่ถอนแหน่
ไปไปอ่ะถอดไว้บัดนี้ อืมคักปานยังบัดนี้ถึกถึกใจแล้วแม่นบ่
ถึกแล้วบัดนี้
<laughs> ถึกใจเนาะอิ่มมุกอิ่มใจแล้วพี่น้องเอ้ย ดมเบิ่งอีกเปิด
บ่อยากแม่นไปได้แล้วบัด
บ่ยังมินปานใด
บางที่ว่าอยู่พุ่นก็ได้ยินฮอดกลิ่นมัน
โอ้ยเนาะนี่มัน อ่ะเออว่าแล้วก็เจ้าเจ้าลองดึงไปอยู่สวนผักจะฮอดบ่นี่
ไกล
กายบ่
โอ้มันก็ยังยาวเติบ
เพราะว่าถ้ามันบ่แห้งก็บ่แปลกได้เพราะว่าเพิ่นบอกข่อยน่ะมีแต่สามสิบห้าเมตรนึงแบบว่า มันมันหับอ่ามันจังแห้งอะนะแต่ว่ามันยาวเกินไปมันก็บ่แห้งเลย
อันนี้มันเกินโพดเนาะ
มันมันเกิน ถ้าว่าสามสิบห้านี่ห้วย ไอ้ปีดแล้วแหละ เพราะว่าเฮาเอาลงไปก็ยังสามสิบห้าเมตรแหละ บัดนี้บัดสายมันอีก ดึงไปรถบ่เป็นหรอกดึงไปรถค่ะนี่เดี๋ยวค่อยสิบอก
อึ๊บ โอ้ยสิดึงความเห็นได้วะ
โอเค ไป เออเออโอเคโอเคดึงไป
โอ้ยกาย
กายบ่
โอ้
ห้องน้ำห้องนี้มันเข้าแบบสบายเนาะ
สบายเลย
โอ้
ถึงห้องน้ำกะ
คือว่าง่ายๆนะลงดินนะสามสิบห้าเมตรแล้วก็ เออแล้วก็ยาวไปตามดินตามหยังก็ประมาณ สามสิบห้าเมตรนี่ก็โอ้ถือว่าแห้งแล้ว
โอ้ยลงพุ่นก็
เนาะ
บักยาวๆนี่
ห้าสิบเมตรเบิ่งนี่ก็ว่าบริเวณใกล้ปานใด ป๊าดโธ่ก็ถือว่าแห้งแค่นี้แหละ
อันนี้ก็จะขอที่ให้เพิ่นนั่น
โอ้นี่บ่
นี่เด้ตัวตัวยอมมัน
เราจะเอาไปเฮ็ดหยัง เอ
จงเพิ่นหัก
อ เออแล้วก็สาแล้วก็นั่นน่ะเก็บไว้ดีๆเด้อท่อแถมนะยัน เอออย่างน้อยบัด คนบ่ลงโคงเคงมาเก็บไปแลกขนมได้สาวต้าแห่งมักแลกขนมครับ
เออสิสิตัดไว้แล้ว ตัดไว้แล้วถ่อมัน ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้
อืมเฮาตัดเป็นท่อนก็ได้ไปแล้วเฮาต่อคืนก็ได้ดอกนั่นน่ะ
ได้
ยังยังมีน้ำอยู่จังเนาะ
หมดแล้ว
มีบ่เจ้า
มันบ่อยากหนักปานใด
ไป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 ว่าไอวี
ยอดเมียแล้ว
กินฮอดลูกกินฮอดเมียเลยเนาะ
<laughs> ไปไปไปว่ะ
ลองลองไว้ตาม นี่แหละตามชายคาเฮือนนี่แหละ
บ่สิเข้าไว้กระท่อม
เอ้ย
เด้บ่ตา
หืม
คือใส่แพทนะ
เออมันบ่ไหวแต่มันมืดแน่เลย
ต่างประเทศเด้
ผมต่างประเทศอยู่เฮือนผู้เอาไว้ก้านลูก
เนาะ
ผม
เอาไว้ก้านลูกยามกลางคืน
ได้ตู้เย็นแล้วก็แช่มึงดูฮะ ไม่ได้กินน้ำเด้อ
ขนาดในท่อนี่ยังแม่นน้ำ
บ่นี้
ยันแต่ตานุ่งกับแม่ซ่ากินไป
เอาวันศุกร์เด้อ
มือนะบ่ปาน
วันศุกร์เด้อสิแวขึ้นมาซีมัน
กะแลมบ่
น้ำเด้อ
ทีมกระแลมเนาะ
แซมกระแลม
อ่าให้เป็นอยู่ที่กระแลมน่ะ บ่ทำมันน้องป๋าจะฟังเว้า
โดยทียอมรับอีกเนาะ โอ้ย
เอาเอาหยอกเอาแซวเนาะ ที่ว่าเดี๋ยวแกแม่งด่ามาจับบาดใจเข่า จับ
หาอายังเวลามากินข้าว ยังเวลานึ่งข้าว
โอ้เข่านี่เข่าเย็น
แหละมันหลุด
ใช่ตัวใหญ่ป่ะ
คือสั่นเลยบัด บ่ตัวน้อย
ใช่ตัวน้อยเจ้าตัดเอาดิดิตัวหยุ่มมันนะ
โอ้น้องบ่หลายท่อนเนาะ
โอ้ ลืมลืมเลย
เอ้ย พูนตัวนี้หลาย
มอดแล้ว เพิ่นมอดแล้วอ่ะ แต่ว่ายอมแต่ว่ายอมรับว่ามันเหนียวเนาะอันทอเพิ่นนี่
เออมันเป็นของไทยเพิ่นว่า
ได้ได้มากท้องล่างรถเป็นกระบาล ครับครับครับ ได้เชื่อเก็บไว้เด้อบัดเด้อ
อิ๊ช ตัวนี้ที่คะแนนว่าท่อบ่ดีนี่ หักแรงเลยแหละ
เอออันนี้แค่นี้แต่มันทบอ่อนลงแสดงว่ามันเป็นท่อเหนียวอยู่
มันถก ใช่พี่
เออ
ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้
ทำมือตื่นตาก็เฮ็ดเอานะเนาะ
เอ๊ะ ให้มันแล้วเราได้ครับ
เออมันแล้วนะ
<laughs>
เพราะว่า มื้ออื่นนี่ข่อยบ่ได้ขึ้นมาเด้กูมื้อนี้ เจ้าก็ไปเชียร์อาหารแล้วเจ้าก็เนาะ
บ่ได้บ่
บ่ไปบ่ซะไปหาอีซี่บ่
บ่ได้ดอกไผ หาขี้พู้นแหล้ว
โอ้โลสี่ห้าสิบผู้เนาะ
บ่อยากได้เวียดมันบ่ซื้อเวียด ขาย
ติบ่ คนเลือกติ
เลือก เบิ่งจังซี่ข้อยมานี่ก็
เออ
ธรรมดากาบเป็นบ่อยากมีก็ยังว่าบ่ซื้อว่ะ
อืม
ไปขายถูกๆกันแหล้วข้อยก็
อืมอืมอืม
โลหนึ่งสามพันกู
อืม
เพื่อสิได้ก็เห็นว่า
ว่าได้อ่า ผู้ซื้อก็อยากได้งามพี่น้องเนาะผู้ขายก็อยากได้คักเงินนะราคานะ
บ่ได้ปกติมันก็ ส่ำนำบ่พอติ
อ่าเพราะว่า อย่าลืมไปว่าเพื่อจะขึ้นปกหนึ่งได้ก็เป็นง่ายนะ
เออ
ว่าก็โอ้ยเนาะเลือกหากิชีนี่ผ่านมาแล้วพี่น้องแต่งน้อยพูดละ แต่นี่ได้วิชาหากินใหม่แล้วก็เอา เปลี่ยนเลยเนาะ
ข้อยขนาดไปป่าอ้อยยังหาอยู่ป่าอ้อยพุ่นไว้ข้อย
ตะนุ่มกับวันที่สิบห้าแล้วก็เพ่นไปป้าอ้อยพูดละ
อิงตามหมู่นั่นแหละนะหมู่เป็นผู้
ก็ใครอยู่เขามีรถจักรก็ได้บัดนี้เขาอันนี้ก็
นั่นน่ะ เออข้อยคือรู้จักอยู่
ชองชามมือเขาเที่ยวลงมาก็ได้เนาะ แม่นสิว่าไปติดผู้สาวพุ่นตายห่าแล้ว
โอ้ยแล้วเลยไผ
บ่มีตีบ่มีตี
บ่ปานใดดอกไผ
เออเว้าได้เลยเนาะ พึบพับคืบทางของมือนี่
บ่มีดอกคนคือผีบ่มีผู้สาว
ว้าว
บอกไป
มันบ่แน่เด้เว้ยสาวต้าไล่ว่าไปเผาอยู่อันสวนอ้อยพู้
บ่มีผู้เก็บข้อยดอก <laughs>
<laughs> เนาะเอาเอามาไม่เนาะให้เจ้าหาเก็บน้ำนี่ไว้ซะ อ่า อ่าเบิ่งพี่น้องเนาะ แบตก็สิเบิดละมัวเข้ามัวเข้าละบาดนี่เอ้า ใช้อ่าเชื่องเชื่องเชื่องมากระโดดนะเอ้า
ยังไม่ใช่เพิ่น
เอ้ยยาดอกเนาะถือว่า ได้ครบทุกอย่างแล้วบาดนี้แล้วก็สิให้ทาง สาวต้าเนาะอ่า
เจ็ด
ขอบมุกขอบใจเนาะขอบบุญขอบคุณทางพ่ออำพรกับทางแม่อ้อยเด้อบาดนี้เด้อตู้เย็นก็ได้
โดย
ไฟฟ้าก็ได้เนาะน้ำสางก็ได้เฮือนซานลานแป้นถือว่า ปะอยากครบแหละบาดนี้เนาะเออเอา
โดย
แน่นั่นแหละบาดนี้
โดยก็ขอผากขอบุญขอบคุณทั้งพ่ออำพรและก็แม่ติ๊กและก็แม่อ้อยและก็แม่พันธุ์และก็ทั้งพ่อหักเอ้ยแววตา
โดย โดยโดย
และก็ทั้งอาพีพัสลินพร้อมด้วยครอบครัว
โดยโดยแต่ทางไอวอนเนาะ
และก็ทั้ง และก็ทั้งไอวอน
โดยโดย
และก็ทั้งอาลูกๆของแม่อ้อยเพิ่น
โดยโดยโดย
ก็ขอให้อยู่ดีอยู่ดีมีแฮงหมดสู่ๆสุคนเด้อที่ชดซอยลูกมาตลอดก็จน อ่ามีเฮือนมีซ่านโดยก็จนมีทุกอย่างก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ได้ทุกอย่างเลยเนาะอ่า
ขอให้อยู่ดีมีแฮงหมดสู่ๆสุคนเด้อ
โดย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งยูทูบเบอร์และก็สายบุญหมดทุกๆคนเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้
โดยโดยเอาดีใจน้ำเนาะ
อสา โดย
อ่าเอาเนาะสบายดีฉันไปเป็นคำเลยเนาะ
โดยสบายดีโดย
<laughs> อ่ะโอเคพี่น้องมีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในเนาะขึ้นมาแล้วก็สิมาแวะเวียนเนาะเยี่ยมอ่าชมเบิ่งใหม่พี่น้องเนาะถือว่ามื้ออื่นเช้าจังเสียบมันตู้เย็น อ่า แต่นุ่มก็ เอาไว้เครื่องไว้ของก่อน อ่ะมีแต่ว่านั่นแหละมันคักมันแน่จัดแจงเฮ็ดเด้อบัดนี้ตะนุ่มเด้อโดยโดยเอาโอเคตะนุ่มสบายดี โดยโดย อ่ะเนาะโอเคกลับปะก่อนพี่น้องเลย เฮ้ยถือว่า คำมื้อนี้เนาะ น้องแววตาไปนะไปจ้ะเออว่าฟักก่อนจักหน่อยว่าซั่นเอาพี่น้องก็คือสิได้ ขอโตจบคลิปอ่าด้วยภาพบรรยากาศนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะแล้วก็ขอขอบมุกขอบใจผู้หลักผู้ใหญ่เบิร์ดสุขุสุคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางครอบครัวสาวต้าบ่าวนุ่มเนาะจนได้ทุกอย่างบาดนี้ อ่ะบัดนี้ก็เพิ่นก็คือสิได้ อ่าไปทำมาหากินเนาะตามอ่ารูปแบบไผมันบัดนี้ อ่ะโอเคบัดนี้พี่น้องเนาะถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย